ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับที่รับชมรับฟังหมอชาวบ้านครับมื้อนี้หมอชาวบ้านครับ ให้ว่ามื้อนี้บินเดียวตกไก่จังหน่อยครับมาหา พี่ไส้เฮาอยู่ทั้งพี่แหละครับทั้งไอ้ สุวรรณคูหาเนาะพี่เนาะ <laughs> มื้อนี้ให้ว่ามาเจอของแท้เลยครับมื้อนี้หมอชาวบ้านมามาเห็นควายพี่แล้วนี่ให้ว่ามันคักเลยล่ะครับมื้อนี้มาเจอควายงาม ให้ว่ากันว่าพี่ ต้นควายงามนี่ให้ว่าบ่ผู้ใดบ่รู้จักต้นนี่คันว่าซั่น ครับมื้อนี้ให้ว่ามาเจอ สุดยอดควายงามแหละครับมีแต่แต่ว่ามีแต่นางเอกทั้งนั้นแหละครับ มื้อนี้ให้ว่าหมอชาวบ้านครับได้รับโอกาสจาก คุณพี่ต้นเนาะพี่เนาะ
ครับพอต้น
พี่ต้นพ่อต้นเนาะครับเนาะพ่อเอ้าเดี๋ยวเบิ่งแต่พุ่นเป็นนมมาเนี่ยพ่อต้น <laughs> นี่ครับ
ต้นครับต้น
นี่เกษตรกรของแท้ครับพ่อต้นควายงามครับขันมาแถวสุวรรณคูหานี่ให้ว่า
ครับนนท์ประหวานครับ
ต้องรู้เนาะครับเนาะ
รู้ครับ
ครับมื้อนี้หมอชาวบ้านครับได้รับโอกาสจากพ่อต้นเฮาครับพ่อต้นควายงามครับได้รับโอกาสให้มาผสม นั่งนี่ครับนั่งนี่ครับ มันขึ้นตอนไหนครับพ่อต้น
เมื่อวานนะครับ
เมื่อวานเนาะครับเนาะบัดนี้มันยืนนิ่งช่วงใดครับ
นี่ช่วงบ่ายๆล่ะ
ช่วงบ่ายๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นยางมา เดี๋ยวพี่พี่ลองจุงมาจะมึงนี่ก่อนครับ
พวกนี้นะครับ
มื้อนี้หมอชาวบ้านครับสิมาทำการผสม
นี่แหละมะ
นั่งนี่นะครับเด้อสิมาทำการผสมนั่งนี่เมื่อวานนี้ยืนนิ่งแล้วบัดนี้ไอ้ มีน้ำใสๆไหลออกเนาะครับเนาะพ่อต้นเนาะ
ครับ ครับ
ครับ มื้อนี้หมอชาวบ้านสิมาทำการผสมนั่งนี่แหละครับ มื้อนี้ได้รับโอกาสจากคุณพ่อต้นควายงามเฮาทั้งหนองบัวลำพูครับทั้งสุวรรณคูหาครับ โอ้ยนางนั่นแม่มางามแท้ใส่ใส่บัดนี้นางเอกอันว่า
ตัวนั้นครับ
อันว่าเขาให้ละเครื่องล้านหนึ่ง
ตัวนั้นครับ
นี่ <laughs> แม่ดอกแก้วครับมื้อนี้ให้ว่านางเอกให้ว่าประจำฟาร์มเลยล่ะครับโอ้ยเจอแม่ดอกแก้วเข้าไปนี่โอ้ย
แม่ดอกแก้วครับ
มา
ใส่เจ้าสั้นไว้แล้ว
มาสุดยอดแต่ครับ
นั่นนะลูกชายสิบสี่เดือน
ครับอันนี้นางนี่ครับนางแม่ดอกแก้วครับแม่ดอกแก้วให้ถือว่าเป็นควายอีกตัวหนึ่งที่หมอชาวบ้านให้ว่าใหญ่คักล่ะครับรุ่นนี้ให้ว่ารุ่นยักษ์เลยล่ะครับรุ่นยักษ์
มีอะไรก็ดี
รุ่นยักษ์อันนี้ละว่าเครื่องล้านแล้วต้นนี่
เรื่องอะไรครับ
ครับมี คนไม้พี่แล้วแหละว่าเครื่องล้านคุณพ่อนี่เขาละเครื่องล้านครับโอ้ยควายตัวนี้ให้ถือว่างามเลยครับเด้อถือว่ายักษ์ใหญ่เลยล่ะครับ ตอนนี้ท้องตัวใดครับผมคุณพ่อ
ฟองเจ้าสั้นอยู่ครับ
อันตอนนี้ท้องเจ้าสั้นเจ้าสั้นแห่งไงบัดนี้มาเจอนางนี่แห่งสิไงครับตัวบัด
ยังไงอยู่ครับ
ครับอันนี้สุดยอดครับอันนี้สุดยอด ควายงามอีกตัวหนึ่งให้ว่าหมอชาวบ้านเบิ่งแล้วนี่โอ้ยทั้งยักษ์ทั้งใหญ่ครับ
จะทิ้งอะไรจะทิ้ง
ครับ ได้จักเดือนแล้วครับท้องได้จักเดือนแล้วครับ
ห้องในสามเดือนกว่าแล้วครับ
หมอชาวบ้านก็สิได้ติดตามผลงานนางดอกแก้วอยู่ครับตัวนี้ซื้อมาได้ไสครับเริ่มแรก
เจ้ากลครับ เมื่อ
สกลนครโอ้เมื่ออันที่ว่าโทรหาผมมาซื้อควายมาจากสกลนั่นบ่
ครับ นั่นแหละ เอาแม่นี่แหละมา
โบ้ยครับสมเป็นสมกับเรานางยักษ์ใหญ่เนี่ยครับ
อย่างไง
ครับนางยักษ์ใหญ่ซื้อเพิ่นฉายาหยังก่อนนางเนี่ย
ดอกแก้วครับ
นางดอกแก้วให้มาหน่อยคนครับที่สิบ่รู้ครับนางดอกแก้วให้ถือว่างาม ครับ กับนางนี่เนาะครับเนาะเอามานำกันเนาะ
แม่นั่นแม่ดอกคูณ
อันนี้ดอกคูณ อันนี้นางดอกแก้วครับแม่ดอกคูณนี่ก็ถือว่าบ่แม่นธรรมดาเด้อครับเด้อนางดอก แม่ดอกคูณแล้วเนี่ย อันนี้ลูกเพิ่นผูคือแม่ครับ
ลูกปูครับ
อืมครับ นางนี่ก็ถือว่างามเลยครับ
ท้องแล้วห้าเดือนแล้วล่ะ
อันนี้ใส่ตัวใดครับตัวนี้
พอคุ้มผง
อืมอันนี้บ่บ่ท่านได้ใส่หลอดเนาะครับเนาะ
ครับครับ
นางนี่ก็งามเลยครับเด้อ อ้อหมอชาวบ้านมื้อนี้ให้ว่ามานี่มาไกลแต่ว่าหักคุ้มค่าครับเพราะว่ามาเจอที่เด็ดเจออัน ควายหลักล้านครับมื้อนี้เครื่องล้านแล้วบ่ท่านได้ยินอยู่แล้วว่า ปันสร้างน้อยนะครับนี่แต่ว่างามเลยล่ะครับหมอชาวบ้านเบิ่งแล้วก็ถือว่า ยักษ์ใหญ่ครับ สวยงามเลยล่ะครับ เอาบัดนี้หมอชาวบ้านเบิ่งแต่ควายงามหลายก็หลงหอดลืมที่ทับงัวพุ่นละมื้อนี้สิมาใส่นางนี่ครับมื้อนี้ <laughs> จัดเบิ่มพันล้าน
แค่แม่ซุ่มแพ
ครับมื้อนี้อันนี้แม่หยังก่อชื่อหยังก่อนนะ
แม่ซุ่มแพซุ่มตัวนี้แม่
นางชุ่มแพครับ หมอชาวบ้านให้ว่าเจอไปหลายนางครับแต่ว่าไปเจอนางยักษ์ใหญ่นั่นโอ้คักครับ มันสิใส่นางชุ่มแพนี่แหละครับเอาหมอชาวบ้านก็สิเตรียมตัวออกอาวุธก่อนเด้อครับเด้อคุณพ่อเฮาว่าอยากได้เบิ่มพันล้านก็สิจัดให้ตามใจพี่น้องเกษตรกรเฮาล่ะครับมื้อนี้บินเดียวครับ ไปคนละทางกับคุณหมอเจียวปากแดงหมอเจียวปากแดงไปหาพี่หาน้องทั้งอำเภอบ้านแฮด โคกโพชัยทั้งบ้านแท่นพุ่นล่ะครับ มื้อนี้หมอชาวบ้านบินเดียวมาผู้เดียวโอ้ลูกเพิ่นนี่มาสูงคักแท้ งามครับงามเจอแต่ที่เด็ดเจอแต่ของงามๆล่ะครับมื้อนี้ ครับตัวนี้ดิครับ โอ้งามเบิดทุกตัวครับงามเบิดทุกตัว
อันนี้แม่ทองคำ
อันนี้ทองคำให้ไม่แต่ทองกับทองตัวนี้บ่เป็นตั้งอื่นเงินทองคำทองคุณ <laughs> อันนี้แม่ทองคำครับแม่ทองคำเราแล้วได้จริงๆมีจักแม่ครับ สี่แม่ใหญ่เนาะครับเนาะโอ้ ให้ว่า นั่งเฝ้าดิบ่แม่นเฝ้าเงินธรรมดาต้องเฝ้าเงินล้านตัวนี้ไหม
สมพรปากค่ะ
<laughs> ครับ โอ้ยสมพรรวดแล้วเพราะว่าอันยักย่างยักใหญ่นั่นก็หักว่าอันเท่าใดก่อ ครับอันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นสัตว์ชัดเจนนะครับนั่งนี่เด้อ แต่ว่าหมอชาวบ้านสิผสมนั่งนี่ครับมื้อนี้แต่ว่าตัวนี้ให้ว่านี่อันนี้เป็นสัตว์ชัดเจนครับยืนนิ่งให้ตัวอื่นควมลักษณะจังซี่บ่เหมาะสำหรับการผสมเทียมนะครับเด้อ นั่งนี่เหมาะสำหรับการผสมจริงก็คือสิมืออื่นพุ่นล่ะครับนั่งนี่ แต่ว่ามื้อนี้สิใส่นั่งนี่ก่อนเพราะว่าอันนี้เวลาที่เหมาะสมในการผสมเทียมก็คือตอนนี้ แต่ว่านั่งนี่นั่นคือตอนนี้กำลังยืนนิ่ง ให้ตัวอื่นควมอันนี้คันเป็นลักษณะจังซี่ครับ บ่ควรผสมเทียมครับ อันนี้เหมาะสำหรับการผสมจริงก็คือตอนนี้แหละครับ แต่ว่านั่งนี่ก็คือควรสิเป็นคือสิเป็นมืออื่นครับมื้อนี้หมอชาวบ้านก็สิใส่นั่งหยังก็เพิ่นชื่อหยังก่อน
นี่แม่ซุ่มแพ
แม่ชุ่มแพครับมื้อนี้ใส่แม่ชุ่มแพก่อนเอา หมอชาวบ้านให้ว่ามื้อนี้มาไกลแต่ว่าหักบ่เจอแต่ยักษ์ใหญ่ครับเจอที่เด็ด แม่ลูกเครื่องล้านกับนางพุ่นล่ะครับยักษ์ใหญ่พุ่นล่ะครับ
ท้องน้อย
เอาหมอชาวบ้านเตรียมตัวก่อนนะครับเด้อ ครับเอาบัดนี้หมอชาวบ้านครับก็ได้ทำการผสมออกอาวุธเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ใส่นางนี่เข้าไปก่อนมื้ออื่นจังสิมาใส่นางคู่กันนะครับ เพราะว่านางนี่ก็ถือว่าเวลาในการผสมบ่ทันได้ครับเพราะว่านางนั้นเพิ่งกำลังเป็นสัตว์เพิ่งยืนนิ่ง นางคู่กันครับมื้อนี้ใส่ให้คุณพ่อเฮาตัวนี้ก่อนนะพ่อเนาะ
ครับผม
มื้ออื่นเฮาจังว่ากันอีกใส่อีกเพราะว่า แม่นมาฮอดแล้วครับบ่แม่นว่าเฮาสิใส่เลยเด้ครับแต่เวลาในการผสมบ่ได้เฮาก็บ่สามารถผสมได้ เพราะว่าอัตราการติดก็สิบ่มีครับคันเวลาบ่ได้ อันนี้นางนี่ถือว่าเวลาในการผสมถือว่าดีครับ เอาบัดนี้หมอชาวบ้านก็สิติดตามผลงานคอกควายเงินล้านของคุณพ่ออยู่ <laughs> โอ้ยเบิ่งนางนี่เท่าใดเนี่ยมามักโลดแท้ นี่ครับสองนางนี่ให้ว่าหมอชาวบ้านเบิ่งแล้วให้ว่าเบิ่งแยกมาแต่ได้มักเที่ยวนั่นครับนางหยังก็ครับซื้อหยังก็นางนี่
นั่นนี่แม่ดอกคูณจ้า
ดอกคูณเนาะครับเนาะอันนี้นั่งอันนี้ดอกแก้วดอกคูณกับดอกแก้วครับ
ดอกแก้ว
อันนี้ให้ว่าเขาให้เครื่องล้านแล้วบ่ทันขายเนาะครับเนาะตั้งแต่เขาซื้อมาก็บ่แม่นแปะเครื่องล้านแล้วบ่
หลายอยู่
<laughs>
หลายเจ็บอยู่
โอ้ครับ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  เพราะว่าแต่ซื้อมานี่ก็ให้ว่าแปะเกียบเครื่องล้านแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาให้เครื่องล้านแล้วเราบ่ทันได้ยินครับ
อยากได้ล้านหัว
หมอชาวบ้านก็สิ คอยติดตามผลงานนางนี่อยู่ครับ
อยากได้ล้านคือคนว่า
อยากได้ล้านคือเพิ่นเตะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านายก็ฮอดแล้วเพอมันเครื่องล้านแล้ว <laughs>
อยากได้ล้าน
เออได้นับแต่ละเงินล้านนี่คันรุ่นนี่ โอ้ยักษ์ใหญ่ครับ ใหญ่ครับสมสมสมไปเอามาแต่ไกลอยู่เนาะอุบลเนาะครับเนาะ โอ้ไปเอามาจากสกลครับควายตัวนี้มาจากสกลครับ โอ้งามใหญ่ครับ ยักษ์ใหญ่ครับ เอาบัดนี้หมอชาวบ้านก็สิเดินสายลุยต่อครับ ฝากพี่ฝากน้องช่วยกดแชร์กดไลค์ครับกดติดตามในเพจหมอชาวบ้านครับหมอแจ๋วปากแดง YouTube กับหัวหน้าหน่อยสไป ดอท คอม ครับ หมอชาวบ้านก็ขอขอบบุญขอบคุณครับคุณพ่อเฮาเด้อครับที่ให้โอกาสหมอชาวบ้านมาทำการผสมให้หมอชาวบ้านครับที่ ใส่ให้จนเรียบร้อยพุ่นละครับ <laughs> มื้อนี้มาเจอยักษ์ใหญ่ เอาเอาอีกจักบาทดูพ่อบ้านเฮาบ้านหยังก็พอ
บ้านโนนประวาน
หาพี่หาน้องเฮาเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งแล้วค่อยเงินล้านเนี่ย
บ้านโนนประวาน
เดี๋ยวนะพ่อเด้อ